กด เอาแล้ว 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 เอาได้แน่นอนนะ 100% โอ้ นิลใหญ่ นิลใหญ่ <laughs> นิลตุ๊ตุ๊ตุ๊ ยังปลานิลใหญ่ดี เออ บ่น่าย่างมาเลยวะ โอ้ นี่มีแต่หินทรายกว่าเดี๋ยวเนาะ
ไฟเดียวกันนี่บอกเลยเมื่อกี้
มันมากินอันนี้ดอกวะล่ะ
อ้าว
ยานข้องใส่เบ็ดล้ม <laughs> ยานข้องใส่เบ็ดล้ม <laughs> เอาเบ็ดก็สิพันกันนะเนี่ย
70 30 เนี่ย หอยอดวิวได้เปอร์เซ็นต์นะ
โอ้ย เอาไปโลด คันถึงล้านนะ
ภาพละ 20 บาทนะเจ้านะ ได้มาให้ค่อยฟรีๆ ได้ติ
ก็ได้ผลประโยชน์
โอ้ บ้าดิ
รู้ทันแล้วก็ปล่อยถ่ายฟรีแล้วเนี่ย เขาบ่มีผลประโยชน์หยังกับเราก่อนเนี่ย
อ้าว
โปรโมทก็บ่สโปรโมทช่องเขาให้เด้
ค่อยนี่ถ่ายไว้นี่ค่อยเอาลงติ๊กต็อกนี่นะ
<laughs>
ไปพุ้นตลาดมาแล้วหัว
โอ้ย ใส่โล
เจ้าต้องเอาวิดีโอไปโพสต์แล้วกันแนบช่อง TikTok ไปพร้อม
เต็มปากเลยบ่มึงอะ
แปะลุงแปะลิงก์ให้ได้ไหมพี่ ฝากติดตามได้ที่ช่องนี้บ่ละ แปะลุงแปะลิงก์ให้ได้ไหม
อ้าว บ่รู้เนาะ บ่รู้ซ่องเว้ย อีแปะได้ทางใด บอกซ่องมามี
ของบาทุน ต้องเบิ่ง TikTok ของบาทุน เบิ่งลงแป๊บเดียวคนเบิ่ง 4-5 หมื่นพอของบาทวะ
ฮะ
4-5 หมื่นวันนี้คนเบิ่งมันน่ะ
TikTok อ่ะ
เออ ลงแป๊บเดียวแค่นั้นแหละ แต่ละรูปนี่ 4-5 หมื่น 4-5 หมื่นแล้วเนาะ